สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดีคุณพ่อน้องนุ่งเพื่อนฝูงครับ ผมช่างต๋อย ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง พ้อกันตอน แลงๆครับผมอาจารย์ มื้อนี้มีหัวข้อ เรื่องเพนียดครับเพนียด การใส่เพนียดล่ะครับเพนียดนกเขาใหญ่ การใส่เพนียด ค่อนบน หรือ เถนประมาณนี้นะครับพวกที่ยาวๆนะ หรือสั้นก็ การใส่เพนียด ใส่แล้ว เกิดความชำรุดอาจารย์เกิดความเสียหายล่ะครับผมอาจารย์ ก็ต้อง พอเสียหายแล้วก็ต้องแก้ไข หรือซ่อมแซมครับซ่อม ยังบ่ถึงขั้น ถ้าบ่หักก็บำรุงรักษาครับอาจารย์ทุกท่าน เป็นเพนียดค่อนบน เอาเกริ่นก่อนอาจารย์ ตอนใส่นี่ครับตอนใส่ สมมุติว่าใส่สุดเสา หรือใส่ที่ว่าบังคับเสายาก จากต้นไม้สูงๆครับ ในที่คับแคบ บางที่ ขึ้นไปกำลังที่ใส่ได้ คันฟาดลั่นครับลั่นไปติดไม้ ติดงาไม้ ก็จำเป็นต้องได้ดึงเลยอาจารย์ ดึงบางเที่ยกับบ่ลงครับ ดึงบางเที่ยกับ ด่างขาดครับ ด่างตัวนี้ได้ตัวนี้ขาด บางที่ อกเพนียด อกเพนียดก็หักหรือฉีกขาดแล้วครับ การใส่เพนียด จุดหนึ่งแหละครับที่ก็ว่าถือว่าสำคัญแหละครับ ใส่เกิน ความคาดหมายหลายอาจารย์ ใส่จุดที่ว่ามันคับแคบเกินไปนะครับหรือใส่ที่ว่าบ่สามารถบังคับได้ อีกปัญหาหนึ่งครับเกี่ยวกับสายตาผู้ใส่ครับ บางที่ว่า สิเข้าช่องน้อยๆมันวิดล่ะครับมันบ่วิดครับ การบังคับเสามันก็ยากอยู่พอสมควรครับผมอาจารย์ทุกท่าน มื้อนี้ผมขึ้นในหัวข้อว่าการ ซ่อมเพนียด หลังจากการชำรุดล่ะอาจารย์ เป็นแนวใดเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ ซ่อมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมอาจารย์ การชำรุดมันก็เกิดจากการใช้งานนะอาจารย์ การ เพนียดพังนั่นแหละ หลังนี้ หลังที่ผมถืออยู่นี่ อาจารย์เนี่ย ครับผม อันนี้เกิดจากอาจารย์ท่าน มันเป็นของงาไม้ครับแต่ว่าก็สิใส่สูงเติบอยู่ครับของงาไม้ บ่สามารถสิเอาลงได้เลยอาจารย์ บางที่ก็ขึ้นไปเอาขึ้นบ่ได้ดอกอาจารย์บางที่ก็คำครับ บางที่ก็ชุกละหุก แล้วแต่เหตุการณ์มันสิเกิดขึ้นแล้วครับ อันนี้เก้า อกครับ อกมันฉีกเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นไม้สัก มันก็บ่ได้ คัน ไม้สักครับ ดึงแห้งเลยครับจังขาดเนี่ยจังหักถ้า ดึงพอซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ บ่หักดอกครับ หลังนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะนี้ เนี่ย สาเหตุที่ผมเฮ็ดในเบื้องเนี่ยหมายถึงว่าผม เปลี่ยนกระโจม มาใส่อกไม้ครับ เปลี่ยนกระโจมมาใส่อกไม้ เอา อะไรเก่านี่แหละครับบางชิ้นก็เปลี่ยนอยู่ครับ อะไรเก่า คือว่า กระโจมเก่าอะครับอาจารย์กระโจมเอาเบิ่งที่ว่าผมเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้ว นี่ครับ อกตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับนี่อาจารย์ อกตัวนี้ กระโจมตัวนี้ครับนี่ ยังเป็นของเดิมอยู่ครับนี่ เพราะว่าอาจารย์ว่า ได้นก ที่ว่าได้เฉลยนกเนี่ยประมาณ20แต้มครับ20แต้มอาจารย์เรานับเบิ่งนะ ได้20แต้ม บาดนี้มันก็เลยเกิดการชำรุดแล้วครับการพังแล้วครับ อันนี้คือผมเฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นของไม้ดอกครับนี่ตัวนี้ ผมก็ สอดลวดแล้วครับสอดลวดเฮ็ดอกสอดลวดแล้วเรียบร้อย ตัวที่เปลี่ยนก็คือ เก้าครับบัดนี้เป็นเก้าเล็ก เนื้อที่ เก้าเล็กครับนี่ อันนี้เดิมๆเป็นเก้าไม้ครับ บางที่ มันใหญ่เกินไปหรือจุดนี้ ที่ผมเฮ็ดนะครับ มันบางเกินไป หรือ ไม้มันบ่ ทนเอง หรือสาเหตุหลายอย่างครับอาจารย์ ใส่ประมาณได้ประมาณ20กว่าแต้มนี่มันก็ นั่นอยู่นะครับมันเกิดอุบัติเหตุแล้วครับถือว่าเกิดความคาดบ่ถึงอะไรอาจารย์เนี่ยจัง หัก ถ้าบ่เอาลงมันก็สิค้ำ <laughs> แต่สิขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ ก็จำเป็นต้องได้ดึงนะครับผม ได้ดึง <laughs> ดึงก็ต้องหัก <laughs> หักบางที่บางจุดมันก็บ่หักจุดนี้หรอกครับอาจารย์บางที่ ก็ หลายจุดอยู่ครับที่มัน สามารถจะเกิดขึ้นได้กับเพนียด ขั้นฟาด ตัวเก่าครับตัวเก่าค้อนตัวเก่าครับ ค้อนน้อยๆนี่ อาจารย์ว่า โอ้ย ผมมักน้อย <laughs> เหยียบดีคือกัน เหยียบดีคือกันครับผม สัดส่วนก็คือเก่าครับ แต่ว่าอาจจะ เป็นของๆเพียวๆกว่าเก่าเพราะว่า นี่ครับ ตัวอกนี่ เฮ็ดให้ บางหรือน้อยลงอาจารย์ ให้มันคล่องแหละครับผมฮึกหลายมันก็บ่ค่อยหมานมันเด้ ก็แล้วแต่ดอกว่าจักหมานบ่หมานล่ะคำว่า คล่องกับหึกมันหนักครับผม อันพวกนี้ บ่ไม้บ่รัดอิหยังก็หักง่ายอยู่ดอกครับแต่ว่านี่แหละครับ <laughs> เวลาขึ้นต้นไม้ ขันพะเนียดลั่นไปคาบกิ่งไม้ บางที่นี่ยิ่งงาขาม แห้งเหนียวอาจารย์ดึงลงยาก ครับ ของอันนี้ เป็นของอาจารย์ทาง หนองเรือครับหนองเรือ ได้แจ้งไปแล้วล่ะครับได้บอกเพิ่นแล้วล่ะว่าเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นคงจะมาเอาไปใส่งานนะครับผมเพราะว่า เพิ่นน่ะ ว่าโอ้ยคิดฮอดพะเนียด คิดฮอดพะเนียดค้อนบนไว้ ใส่อันใดก็บ่คือว่าซั่นสร้างติดแล้วล่ะผมติดค้อนบนแล้วว่าซั่น ครับผม นี่ความอดทนของช่างนะครับผมความใจเย็น ความใจเย็น สอดลวดแต่ละจุดแต่ละจุดอ้อมเลยครับนี่ ครับ ก็ต้อง เฮ็ดละครับเพราะว่าสร้างพะเนียดต้อง เฮ็ดได้ทุกรูปแบบเลยอาจารย์เรียนรู้ แล้วก็เปิดใจนำอะไรอาจารย์ยอมรับสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับผม อาจารย์ท่านใดมีแนวทางดีผมก็ยินดีนำละอาจารย์ เอานำเอามาใส่คือกันอาจารย์ครับผม จุดที่มันดีๆจุดที่มันเด่นๆของอาจารย์บางท่านนะ ของช่างบางท่านว่าเป็นหยัง เอา สปริงนี่ได้ความอาจารย์ <laughs> สปริงแข็งดีอยู่ครับผม เปิดนะ ได้รอบพอดีครับผม ค้อนก็อ่อนๆครับ ปานงาไม้ครับเขาเอิ้นว่าแหนงไม้ละบ้านผม แหนงไม้ อาจารย์เพิ่นเห็นก็สิถูกใจอยู่ดอกครับบ่ถูกใจน้อยก็สิถูกใจหลายล่ะเพราะว่า ได้เพนียดโตเก่าขึ้น ได้เพนียดโตเก่าขึ้นตัวที่ว่ามีความมั่นใจใส่มั่นใจนะครับ ได้ความครับอาจารย์ ข้างหลังก็บ่ยื่นหลายครับ คันฟาดบ่ยื่นมาข้างหลังหลาย แซมใหม่ๆก็พอดี ตามเก่ามันแหละครับผมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนอกใหม่ เปลี่ยนอกใหม่ครับ หัวขวาที่ว่ามันนี้ ใช้กระโจมเดิมกระโจมก็คือตัวนี้แหละครับ อะไรเดิม ค้อนเดิม เป็นบางส่วนที่เปลี่ยนใหม่อาจารย์ เปลี่ยนอกใหม่คือซ่อมเพนียดแหละครับผม ที่ว่าผมว่ามาแหละ หลังจากการใช้งานนะครับก็สิได้ซ่อมถ้าบ่ใส่บ่หัก ผมก็วางซั่นแหละครับบ่ใส่บ่หักครับ ต้องมีแผลจักหน่อยอาจารย์สาเหตุที่ผม บ่ซ่อมนะครับผมบ่ซ่อมจุดนี้ มันก็ซ่อมได้อยู่อาจารย์แต่ว่า มันบ่ มั่นใจปานใดอาจารย์ เฮาใส่เฮาต้องนั่นนะ มันมีแป้วในใจนะ บ่คือก็ต้องเอาใหม่ มื้อนี้ก็เต็มที่ครับ ความสามารถเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับผมมื้อนี้ ผม <laughs> บ่ลั่นให้เบิ่งเลยครับผม คันลั่นลงมันเอ้า ประมาณนี้แหละ เบาครับผมอาจารย์ เรื่องเล่าของเพนียดมื้อนี้ก็ สิมีประมาณนี้แหละครับผม การซ่อมเพนียด หลังจากการใช้งานที่ชำรุดครับ ก็ออกมา ใช้งานได้คือเก่าครับผมอาจารย์ มันหมานมันหมานครับหมานคือเก่าเด้อหลังนี้ก็ได้ ก็สิมีเรื่องเล่า เว้าจาประมาณนี้ครับผมเพราะว่าการใช้งานหรืออิหยังก็ ค่อยระมัดระวังนะครับ จุดที่มัน เสี่ยงสิของสิก่อก็อย่าไปใกล้มันจักหน่อยครับหรือบ่ต้องว่าจำเป็นต้องใส่สูงประมาณเท่าใดก็ได้หรอกครับผมอาจารย์ ใส่พอดีพองาม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมครับช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง อำเภอน้ำพองครับผมสวัสดีครับ